คุณปริญครับวันนี้ให้การยังไงบ้างครับคุณปริญ
ผมผมก็มาตามกระบวนการยุติธรรมที่ผมบอกผมพร้อมจะเข้าร่วมอะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ให้การเต็มที่ให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่ทุกอย่างนะครับ ก็จะให้การเต็มที่แล้วผมไม่คิดว่าจะมาการละเอียดเลยไม่ ผมได้พูดรายละเอียดกับตำรวจหมดแล้วครับให้การหมดแล้วครับก็ไม่ ขอไม่ตอนนี้ตำรวจทุกอย่างครับขอบคุณมากครับ
คุณคุณปริญมายังไงครับกับเรื่องการถูกดำเนินคดีครั้งนี้ครับคุณปริญ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับและผมก็ได้ให้การอย่างเต็มที่กับตำรวจให้ความร่วมมือ
ครับ
เนี่ยครับผม
ครับ
เขาสามารถยื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนได้เลยไหมฮะ
เอ่อเรียนเบื้องต้นแล้วว่าพนักงานสอบสวนนั้นยังไม่มีอำนาจในการควบคุมตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขอประกันตัวเมื่อพรุ่งนี้ ผู้ต้องหา ไป มาพบพนักงานสอบสวนและไปขอนัดออกหมายขังที่ศาลแล้วเนี่ย ผู้ต้องหาต้องยื่นขอประกันตัวที่ชั้นศาลครับต่อศาลต้องยื่นต่อศาล ไม่ใช่ยื่นที่ในส่วนของพนักงานสอบสวนเนื่องจากพนักงานสอบสวนนั้น เรายังไม่มีอำนาจในการควบคุมตัวครับเพราะนั้นต้องไปยื่นต่อศาล
ท่านครับในคดีนี้เห็นบอกว่าวันจันทร์เนี่ยตอนนี้มีการแจ้งมาแล้วว่าจะมีผู้เสียหายอย่างน้อยตอนนี้ห้าคนมาวันจันทร์ตรงนี้สน.ลุมพินีเอาไหวไหมครับต้องตั้งเป็นคณะพนักงานสอบสวนรับคดีนี้โดยเฉพาะไหมครับ
ในเบื้องต้นณขณะนี้ทั้งในส่วนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งในส่วนของ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ในเบื้องต้นเนี่ยณขณะนี้ก็มอบหมายให้พลตำรวจตรีไตรรงค์ ผิวพันธ์ซึ่งคุมงานด้าน การสอบสวนด้านกฎหมายเนี่ยลงมาควบคุมกำกับดูแลด้วยตนเองซึ่งท่านก็มาประชุมในส่วนของพนักงานสอบสวนณขณะนี้ณขณะนี้ก็ถือว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนในส่วนของสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเองเนี่ยสามารถดำเนินการได้ แล้วก็ในส่วนของท่านรองไตรรงค์เองเนี่ยก็ควบคุมกำกับดูแลและอาจจะเอาพนักงานสอบสวนในส่วนทั้งในส่วนของบก.เอง ทั้งในส่วนของ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเข้ามา คอยเตรียมความพร้อม กรณีที่อาจจะมีผู้เสียหาย จำนวนมาก ในขณะนี้ก็ยังไม่ได้เป็นตั้งคณะทำงานแต่อย่างไรถือว่าในระดับของท้องที่เนี่ย ยังยังสามารถดำเนินการได้ครับ
ตำรวจหนักใจไหมครับเพราะว่าผู้ถูกกล่าวหาในขณะนี้เป็นถึงรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ฝั่งรัฐบาลด้วยครับ
เอ่อเรียนว่าไม่ไม่หนักใจฮะเนื่องจากว่าในการดำเนินคดีนั้นตำรวจเรายึดหลักการตามกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าผู้ต้องหา จะจะเป็นประชาชนธรรมดา เป็นคนในเครื่องแบบหรือมีตำแหน่งอะไรก็ตามทุกคนนั้นต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายอย่างไรก็ตามเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ กรอบของพยานหลักฐานและก็เป็นไปตาม ข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นเรายืนยันว่า ภายใต้การ นโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้นเราถือว่าเรา ดำเนินคดีให้ความเป็นธรรมกับทุกคนทุกฝ่ายด้วยความเป็นธรรมโปร่งใสนะครับ
ถามในส่วนของ ประเด็นด้านการละเมิดทางเพศก่อนเชิญครับ
ครับคดีที่สนลุมพินีณขณะนี้ตัวผู้ต้องหามีการรับทราบข้อกล่าวหาไปกี่คดีแล้วข้อหาบ้างครับ
ณขณะนี้ในส่วนของที่สถานีตำรวจนครบาลลุมพินีนั้น มีจำนวนสามคดีณขณะนี้นะครับที่อยู่ในเขตอำนาจของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี ก็คดีแรกก็จะเป็นเรื่องของกระทำอนาจาร กระทำอนาจารแก่บุคคลที่อายุกว่าสิบห้าปี นะครับ แล้วก็คดีที่สองนั้นเป็นคดีข่มขืนกระทำชำเรา และคดีที่สามก็เป็นการกระทำอนาจารเช่นเดียวกับคดีแรกณขณะนี้ขณะที่ผู้ต้องหามา เข้ามาพบพนักงานสวน เพื่อมอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหานั้น ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสามคดี ทั้งสามคดี ในเบื้องต้นก็ผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธ พร้อมทั้ง ให้ข้อมูลในส่วนของรายละเอียดแล้วก็จะนำข้อมูลพยานเอกสารหลักฐานต่างๆเข้า มอบให้กับพนักงานสอบสวน ซึ่งในส่วนของพนักงานสอบสวนนั้นเราก็ จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะ รวบรวมในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาต่อไป สำหรับในการดำเนินการ ในเกินในการดำเนินการเนื่องจากว่าขณะนี้ในส่วนของ พนักงานสวนเตรียมที่จะขออนุมัติออกหมายจับต่อศาลแต่ว่าผู้ต้องหานั้นเข้ามามอบตัว แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา ซึ่งก็จะเป็นการปฏิบัตินั้นก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่นั่นก็คือพนักงานสอบสวนนั้นเราก็ ทำการแจ้งข้อกล่าวหา เมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สอบปากคำแล้วเนี่ย อำนาจในการควบคุมตัวณขณะนี้พนักงานสอบสวนก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้น เมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยเราจะต้องไปขออำนาจ ต่อศาลเพื่อทำการขอออกหมายขัง ในโอกาสแรก แต่อะไรก็ตามช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ณขณะนี้เนี่ยในส่วนของศาลอาญากรุงเทพใต้ก็จะเปิดทำการในวันอาทิตย์ ก็คือวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเมื่อพนักงานสอบสวนเราได้ทำการแจ้งข้อหาสอบปากคำแล้วเราก็ต้องลงประจำวันเพื่อที่จะ นำตัวในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยไปขออำนาจขังออกหมายขังต่อศาลในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็จะนัดในเวลา แปดนาฬิกาเพื่อที่จะนำตัวไปขออนุมัติออกหมายขังอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการดำเนินการอันนี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่า อันนี้การปฏิบัตินั้นเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับคดีนี้ยังไม่ได้มีการออกหมายจับเมื่อมามอบตัวเนี่ย อำนาจในการควบคุมตัวของเจ้าที่ตำรวจก็ยังไม่มี นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องนัด แต่แต่ถ้า ผู้ต้องหาพรุ่งนี้ไม่มาตามนัด แปดโมงเช้าตรงนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุความจำเป็นเร่งด่วน ที่เจ้าที่ตำรวจสามารถที่จะเข้าไปจับกุม ได้ทันทีโดยไม่ต้องมีหมายจับนะครับอันนี้โดยไม่ต้องมีหมายจับเลยอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสาม สิบสี่ ครับ
ตัว
ครับ
ในเรื่องของการเดินทางออกไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับเราได้กำชับหน่วยงานเพิ่มเติมอย่างไรต่อ
อ๋อในในในการที่เราจะไปขออนุมัติออกหมายขังนั้นเราก็อาจจะมีขอในเรื่องของการให้ศาลมีการกำหนดเงื่อนไข ในเรื่องของการห้ามออกนอกประเทศอยู่ด้วยนะครับเนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีโทษอัตราสูงประการที่สองคือมีผู้เสียหายหลายคน ประการที่สามในส่วนของผู้ต้องหานั้นเนี่ย เคยพักอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราก็เลย มี คำร้อง นะฮะเสนอต่อต่อศาลไปด้วยในการ
คือวันนี้เขามาแสดงความบริสุทธิ์ในที่เขากล่าวอ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าเขาใช้เวลาวันนี้เลยออกนอกประเทศเลยเนี่ยอย่างนี้เราเรามีการเตรียมการป้องกันยังไงไหม
ก็เรามีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วแล้วมีการประสานในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอยู่แล้วครับ